สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ พบกันอีกครั้งในอ่านดวงผ่านดาว อี พี นี้จะเป็นคำ Payakorn การโคจรยกย้ายของดาวพฤหัสในรอบ สิบสอง ปีนี้นะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรยกย้ายถ่ายราศีในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ดาวพฤหัสได้เดินออกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมดาวพฤหัสได้ย้ายออกจากเรือนอริเข้าไปสู่เรือนปัตตนิเรือนหุ้นส่วนคู่ครองคนรักของชาวสิงห์นั่นเอง จังหวะดาวพฤหัสยกย้ายในครั้งนี้ ดาวได้เดินออกจากเรือนอริเรือนของปัญหาแล้วจึงส่งผลให้คนลัคนาราศีสิงห์หลุดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ดังนี้ ในเรื่องการเรียนจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการเข้าไปติวการเข้าไปเรียนเพิ่ม ถ้ามีรุ่นพี่เข้ามาช่วยสอนด้วยก็จะดีมากนะครับ และจังหวะดาวแบบนี้ยังเหมาะกับการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสายวิชาชีพที่ตัวเองต้องการอีกด้วย เช่นถ้าอยากเป็นตำรวจก็เป็นจังหวะที่เหมาะที่จะได้เข้าไปเก็บตัวเพื่อเรียนเพื่อศึกษาเพิ่มเติมนั่นเองในเรื่องการงาน เป็นจังหวะที่ดาวการงานของท่านได้เดินเข้าภพสุภะ กัมมะและลาภะตามลำดับ การโคจรแบบนี้จะส่งผลให้ ในงานในธุรกิจ จากที่มีปัญหาค้างคามาก่อนหน้านี้ ก็จะมีทางออกทางแก้ปัญหา ปัญหาในงานก็จะลดลง และในจังหวะที่ดาวการงานโคจรเข้าเรือนลาภะจะเป็นจังหวะเดียวกันกับดาวพฤหัสส่องแสงส่งกระแสถึงอีกด้วย จังหวะดาวแบบนี้จะส่งผลให้ในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจของชาวสิงห์ จะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสก้าวหน้าทางธุรกิจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องงาน จึงเป็นจังหวะอันดีในเรื่องการงานของท่าน เมื่อรู้แบบนี้แล้วขอให้ชาวสิงห์ตั้งใจมุ่งมั่น ลุยงานลุยธุรกิจให้เต็มที่นะครับ จะดีขึ้นอย่างแน่นอน
การเงินเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้
จะเกิดปรากฏการณ์ในเรื่องการเงินของท่านในรอบ สิบสอง ปีดังนี้ ในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวการเงินของท่าน เดินโคจรเข้ามาในราศีมิถุน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี หมายถึงมีความมั่นคง และยังมีดาวพฤหัสส่องแสงส่งกระแสถึง จึงเป็นจังหวะที่จะได้เงินได้ลาภผล จากการช่วยเหลือของผู้ใหญ่ สภาพคล่องทางการเงินในงานในธุรกิจของท่านจะมีมาก มีเงินหมุนเวียนให้จับจ่ายใช้สอยแบบไม่ขาดมือกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว หากช่วยกันทำงานหรือทำธุรกิจร่วมกัน ก็จะทำให้งานให้ธุรกิจของท่านดำเนินไปได้ด้วยดี ค้าขายได้กำไรกิจการเจริญก้าวหน้า ในเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ยังไม่มีดาวใดส่งผลที่ไม่ดีให้วิตกกังวลใจ ยังคงมีความรักความเข้าใจกันดี สำหรับคนโสดนะครับ จังหวะที่ดาวพฤหัสเดินเข้าปัตตนิ อ่านได้ว่าปุตตะปัตตนิ เป็นจังหวะที่จะเจอคนที่ถูกใจ มีคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต และหรือจะเป็นคนที่เคยคุยกันไว้ก่อนแล้วห่างหายกันไป จะกลับมาคุยกันอีกครั้ง หรือเป็นคนเดิมคนเก่าที่จากร้างรากันไป ห่างเหินกันไป จะกลับเข้ามาติดต่อเจรจา กลับมามีความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้งนั่นเอง ขอให้ชาวสิงห์โชคดีกับจังหวะดีๆในชีวิตแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ